นึกยังไงเลือกร้านนี้อ่ะพี่ก้าวไม่เห็นหน้าทานเลยพนักงานก็ดูแบบโลโลยังไงก็ไม่รู้
เอาหน่าเน่เลยเวลามามากแล้วอะหิวแล้วด้วย สั่งเลยนะ
เลือกเลยแล้วกัน
ขอโทษนะครับ
รับอะไรดีคะ
เอาเป็นยำผักบุ้งกรอบครับ ต้มยำทะเลแล้วก็ปลาหมึกทอดกระเทียมครับแล้วก็ข้าวผัดสองนะครับ
ได้ค่ะ น้ำยำอะค่ะขอแบบไม่เผ็ดมากได้ไหมคะพอดีแบบไม่ทานเผ็ดแล้วก็ปลาหมึกอะค่ะขอแบบไม่แข็งกุ้งแกะหางมาให้หน่อยได้ป่ะพอดีแบบกลัวมันกระเด็นโดนเสื้อ ได้ค่ะ
พี่ครับถ้าใช้เวลานานก็ทำแบบเดิมก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่แกะให้
รอสักครู่นะคะ
ครับผม
กระเป๋าค่ะ
ขอโทษค่ะ
เนี่ยทำงานบริการแบบนี้ได้ยังไง
คุณผู้หญิงขอโทษจริงๆนะคะไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันเป็นอุบัติเหตุนะคะคุณผู้หญิง
อะ นี่เป็นตุ๊ดแต่งหญิงเหรอ ตัวเป็นผู้ชายถือของเบาแค่เนี้ยยังมามือไม้อ่อนอีก
มันเป็นอุบัติขอโทษจริงๆค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
พอแล้วเน
ผู้จัดการผู้จัดการอยู่ไหนคะไปเรียกผู้จัดการมา
เจนนี่เกิดอะไรขึ้น
อบรมพนักงานหน่อยนะคะเนี่ยทำตัวซุ่มซ่ามทำของหกเลอะกระเป๋าไปหมดแล้วอะ
เจนขอโทษจริงๆนะคะคือเมื่อกี้ค่ะเจนอะเอาอาหารมาเสิร์ฟอะค่ะมันเป็นอุบัติเหตุค่ะก็แบบสะดุดขาตัวเองล้มมันก็เลยเป็นอย่างที่ผู้จัดการเห็นนะคะเดี๋ยวเจนขอรับผิดชอบทำความสะอาดกระเป๋าให้คุณผู้หญิงนะคะ
คิดว่าทำความสะอาดแล้วจะจบเหรอคะเนี่ยทั้งพริกทั้งน้ำปลาเนี่ยเหม็นไปทั้งชาติแล้วเป็นตุ๊ดแล้วยังทำตัวผิดซ้ำซากอีก
ขอโทษนะคะ เรื่องเนี้ยมันเป็นอุบัติเหตุเจนขอให้มันเป็นแค่อุบัติเหตุได้ไหมคะอย่าเอาเพศสภาพเจนมาพูดถึงในเรื่องนี้เลยค่ะมันไม่เกี่ยวกันค่ะ
นี่เธอ
นี่คะใจเย็นๆก่อนนะคะมันไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวทางเราจะจัดการทุกอย่างให้เลยค่ะ
ไอ้เจิด
กระเป๋า
มึงใช่ปะวะ เก้ามึงจริงๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
ไม่เจอนานเลยอะ เออสบายดีมึงอะเป็นไงบ้าง
กูสบายดีมึงล่ะเป็นยังไงบ้าง
เออไม่เจอเปลี่ยนไปเยอะเลยสบายดี
ไม่ได้เจอมึงหลายปีแล้วนะ
ไม่เจอโคตรนาน
เฮ้ยก้าวหยุด มึงแดกนี่ พวกมันเอาอะไรไม่รู้มาให้มึงแดกมึงโดนมันเล่นแล้ว อะ วันหลังมึงก็อย่าปล่อยจานทิ้งไว้อย่างนี้เข้าใจไหม เดี๋ยวกูไปจัดการให้ เศษอาหารนี่ของพวกมึงใช่ไหม ถ้ามึงยังไม่หยุดทำอะไรต่ำๆ กูจะให้มึงแดกเศษอาหารนี้ให้หมด แล้วกูจะเอาคลิปที่กูถ่ายไว้ไปฟ้องครูปกครอง ถ้ามึงยังไม่หยุดนิสัยต่ำๆอย่างนี้อีกนะ
โถ่ตุ๊ดเดี๋ยวมึงเจอกู
ส่งมา
เฮ้ย เป็นตุ๊ดเตะบอลได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยก้าวเพื่อนมึงเป็นตุ๊ดปะวะ เฮ้ยมันไม่ได้เป็นพวกมึงจะไปไหนก็ไปไปพวกกูจะเล่นบอลต่อ
ไม่ต่อละก้าวกลับกันเถอะหมดลมว่ะ
เออไป
เดี๋ยวก็รู้เป็นไม่เป็น สาวแตกเลยมึงใจแท้ไงวะ
เออ สาวขนาดเนี้ยไปโดดยางผู้หญิงเลยไป <laughs> มึงเอาไงวะ แล้วมึงทำไมวะ
โอ้โหหยุด หยุด มึงอย่าทำอะไรเพื่อนกูนะ
คนมันจะเป็นหรือไม่เป็นตุ๊ดอะพวกมึงมาเกี่ยวอะไรด้วยวะ พวกมึงอย่ามายุ่งดีกว่า ไปเถอะมึง
โถ่
ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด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  ตุ๊ด
ตุ๊ดเลย
นี่เพื่อนสมัยมัธยมพี่เองอ่ะมันเคยช่วยพี่ไว้ตอนพี่เคยโดนแกล้งอย่าเอาเรื่องมาเลยนะ
นี่พี่จะไม่เอาเรื่องอีนี่เพียงเพราะว่ามันเป็นเพื่อนพี่เหรอแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยไม่รู้แหละยังไงทางร้านก็ต้องรับผิดชอบ
อย่าไปเรียกเขาแบบนั้นสิ ยังไงอ่ะเขาก็ขอโทษแล้วนะเดี๋ยวค่าจัดการเนี้ยพี่จัดการเอง
โอ๊ย ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวทางร้านจะรับผิดชอบด้วยการพักงานพนักงานนะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับเดี๋ยวเกิดมีคนไปโพสต์ว่าทางร้านลงโทษพนักงานเกินกว่าเหตุอ่ะมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอีกอย่างเจิดเขาก็ขอโทษไปแล้วนะครับ
ไม่เจิดค่ะเจนนี่เปลี่ยนชื่อนานแล้วเจนนี่ค่ะ
โอเคเจนนี่เจนนี่
ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่ไม่เอาเรื่องอะไรเลย
ยังไงก็อย่าพักงานเจนนี่เลยนะครับเจนเขาเป็นคนดีแล้วก็ขยันด้วย
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ เกือบได้ทำงานฟรีทั้งเดือนแล้วไหมล่ะดีนะที่ช่วยมาเนี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร ที่มึงเคยช่วยกูไว้อะเทียบกันไม่ได้เลย
จำได้ด้วย
แต่กูว่ามึงเปลี่ยนไปเยอะนะ ถ้ามึงไม่พูดอะกูจำแทบไม่ได้ แต่แบบเนี้ยก็ดูดีนะ สวยเลย
จำไม่ได้หรอ แต่กูอะจำมึงได้แต่มึงเข้าร้านละ แต่ตอนแรกอะกูจะทักมึงว่าเออกะมึงกินเสร็จกูจะทักมึง แต่นี่อะไร เกิดเรื่องซะก่อน บันเทิงไหมล่ะมึง ไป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 ง้อแฟนก่อนเถอะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงมาแอบแซบกับกูอีก
ภาษา เดี๋ยวกูไปก่อนนะถ้างั้นนะ
อืม แต่เรื่องวันนี้กูขอบคุณมึงจริงๆนะ ถ้าไม่ได้มึงอ่ะ กูคงโดนไล่ออกไปแล้วแหละ
ไม่เป็นไร ไปนัดกินข้าวกัน
ได้
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย